ตรงนี้เป็นวัดสะพาน ตรงนี้เป็นตลาดน้ำวัดสะพานนี่ เดี๋ยวเราไหว้พระก่อน ดอกไม้ เดี๋ยวไหว้พระแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเดินเล่นตลาดน้ำเนาะ หลวงพ่อดำ
แดกข้าวเหนียวต่อไปก็ แดกข้าวเหนียวต่อไป
หยอดตู้เอา
หยอดตู้อะไร
หยอดแล้วนี่ไงวัดสะพานราชพฤกษ์ เอาไว้พักก่อน มีเลขป่ะ มีเลขป่ะ <laughs> ไปดูตลาดน้ำด้วยป่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปดูตลาดน้ำ วัดสะพาน เซียมซี
เคยเขย่าไหม
<laughs> นานๆที
เขย่าแบบไม่ร่วง
สวย
สวย ใช่เหรอ งานประดิษฐ์
ลานประดิษฐ์ตลาดต้องชม นี่ไงมันมีร้านกาแฟปะ ใช่ไหม ไม่ใช่ เราก็นึกว่าร้านกาแฟ เห็นเป็นสุ่มๆจะไปหาของกิน ไป มีที่นั่งเต็มเลยเนี่ยมีคุณลุงมาร้องเพลงด้วย เออ ข้าวโพดต้วม
ร่ม ไหนร่มสบาย
เออเย็นเนาะ นี่ร้านกาแฟ
ใหญ่จังอะ
ฟักแก่ใหญ่กว่านี้ก็มีเออ
หรอ
มีกล้วยบวชชีด้วย ทำเองขายเองนะล่ะ กาแฟสด ลาบขนมจีน
โอเค
เราหาร้านกาแฟที่นั่งแบบ นึกออกใช่ไหม <laughs>
น้ำแดงซ่าๆอย่างนี้
ฮะ
กาแฟ
เอาว่าหลานน้ำแดง แล้วเดี๋ยวค่อยกินกาแฟต่อ
เออเอาแฟนต้าก่อนเนาะ ต้าเย็นแก้ว
สั่ง แก้วเดียว
แก้วเดียว
สั่ง นี่ไง เท่าไหร่ ลูกแม่หล่น ไปไปตรงนู้นมันมีริมน้ำด้วยนะ ข้าวขาวหมู นั่งเรือหางยาวไหม <laughs> นี่ไง เขานั่งเรือกันนี่ไง ไป
อืม
ผัดไทยหอยทอด
อันนี้ใช่ที่ไหนเรา อืม
บ้านเราไม่มีขาย
อะไรอ่ะ
ฮะ
ชากำเหรอ
น่าจะใช่ พุทราหรือมะกอกมะกอกสิ
ไม่รู้อ่ะ ใช่มะกอกแต่อีกอันหนึ่งอะไรก็ไม่รู้
มะกอก เหรอ
ก็
เนี่ยที่เราไปไหว้พระเมื่อกี้
ไอติมก็มี ไอติมแบบนี้มี อร่อย
เราอยากกินติมกะทิเราไม่อยากกินไผ่ทอง ปล่อยปลา
ปล่อยสิ
ไม่รู้จะปล่อยตรงไหนตรงนั้นก็เรือ หรือเรือชนปลาเราตาย
อ๋อ
<laughs> เออ
เลยไม่ไปปล่อยแล้ว
กลัวปล่อยแล้วมันตาย สีอะไร ฟ้ายัง
สีฟ้าแล้ว
มะม่วง
เห็นเป็นส้มโอไง
เฮ้ยหนมอะไรอ่ะหนมขี้หนูเหรอ หนมขี้หนู ไปกระทง มะม่วงสวยมากเลย50 บาท กินไหม ซื้อไปกินไหม
นะจ๊ะ
เอาไหม
ไม่รู้ว่ากินตรงไหนนั่งกิน
เนี่ยเดี๋ยวก็หาที่นั่งกินกับกาแฟ
หนุนหน่อยแล้ว
กล่องนึง
อากาศร้อนๆเอากล่องไหนพี่ เลือกได้นะคะ
10 บาท
อย่างนี้ก็ได้มั้ง
อ่ะเอาหยิบไปพี่เดี๋ยวพี่ราดกะทิเลยทานเลยไหม
ราดค่ะ
ได้
ที่นี่มีทุกวันปะคะ
เสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์
คลองบางหลวงมีทุกวันนะ เคยไปไหม
ไม่เคย
คลองบางหลวง
ไกลไหมไม่ไกล
ไม่ไกล ฮัลโหล ลอง search ดูนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ไกลเลยเขาบอก ตรงไหนมีกาแฟนั่งก็แล้วก็ซื้อกาแฟมาก็ได้เนาะแต่เรายังไม่เห็นกาแฟไง นี่ไงนี่ไง
นั่งตรงไหนล่ะ
กาแฟอะไรมั่ง กินข้าวเหนียวมะม่วงก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาอย่างอื่นต่อ นี่ กะทิเยิ้มๆนี่
หืม
ดูไปนะเดี๋ยวกินก่อน กินล่วงหน้าไปก่อนนะ
อือหือ ไม่ไกลอะไร
เหมือนเป็นตลาดเล็กๆเนาะ ครั้งแรกที่มา ดีงาม ไปกันต่อ คืออะไรอ่ะ หมุนถ้วยก็มีปลากิมก็มี นั่งริมคลอง ขนมตาลไอศครีม ข้าวหลาม ไปดูเรือดีกว่า วิปลาตัวเบลเลอร์เลย
อ๋อปลาไม่โดนไป
แล้วมันไม่โดนใบพัดเรือเหรอ อืม <laughs>
อะไรนะ ห้ามให้อาหารตอนเรือมา
เออ เดี๋ยวปลามันโดนใบพัดเรือเนาะ เสียวมากเลย เปิ้ลหมูสะเต๊ะ ถ้านั่งกินตรงนี้มันก็ริมน้ำน่ะ เฮ้ยมีของดีด้วย หม้อน่ารักมากเลยเห็นป่ะหม้อดิน หม้อดิน <laughs> ต้นใหญ่มากเลยเนาะ ที่เห็นในแผนที่เขาบอกว่าต้นสะตือเนี่ย
สตือ
เออถ่ายรูปไหม
สีอะไร
ถ้าช่วงไหนเราเปิดเพลงปิดเสียงหมดแล้วเปิดเพลงแสดงว่าเสียงเพลงมันดังเข้ามานะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะปล่อยเสียงจริงแหละเราชอบเสียงเรียวๆห้องน้ำดีงามมันก็มีคลองล้อมรอบวัดอยู่เนอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย คุณลุงกินก๋วยเตี๋ยว ว่าคุณป้า
อืม
<laughs> แอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ <laughs> ค่ะ เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs>
คุณป้ากินก๋วยเตี๋ยว
คุณป้าน่ารัก หรือว่าคุณลุงเงยหน้ามาเอ้าคุณป้า
นี่หรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าที่บ้าน
เออ
ใช่
ตรงนี้ก็มีผัดไทย
ไทยมีทุกที่เลย
เออนี่เข้าไปไหว้พระเมื่อกี้อุ้ยคนเยอะละ ตอนเราเข้าไปเมื่อกี้คนไม่มีเลย
มันก็เดิน
ท่องเรื่อง
โอ้ท้องเหลือง
อุ้ยปิ่นโตสวยนะ
แท้ปะแท้จริงๆปะ
แท้สิ
เตารีดเอาไปรีดได้ไหม
น่าจะเป็นมันเล็กไปอ่ะ
ไม่โทร
ถ้าใส่ถ่านได้ก็รีดได้เพราะอันใหญ่ใส่ถ่านได้เนาะ รีดจริงได้3 ตัว 100เว้ย นี่ห่อสดๆ
ไม่เข้าใจว่ะ
อ๋อฝรั่งเขาเดินไปนู่นแล้วนะขึ้นสะพานไปนู่นแล้ว
พระสูงมาก
เดิน เลาะริม
ถ่ายรูป
<laughs> เขาไปถ่ายรูป ไปกันต่อนะจ๊ะ เอา แดดดีดี ได้ยินเสียงยิงปืนนี่ นั่นไง นั่นไง เล่นไหมเล่นไหม เออ โอปั่น คนก็ไม่น้อยนะ
มีอยู่ไปนั่งดิ
ตะกงตะกา <laughs> ติมหลอด น่ารัก ขนมเปี๊ยะ ก็เดินครบหนึ่งรอบแล้ว ทำบุญแล้ว ประมาณนี้แล้วกันเนอะ ก็ลากันแถวนี้เลยเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ